จังหวัดจันทบุรีนะคะจัดเสวนาระดมความคิดจัดระเบียบห้ามจอดรถหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีแก้ปัญหาการจราจรติดขัดที่เรื้อรังมาหลายสิบปีนะคะพร้อมเตรียมรถขนส่งสาธารณะบริการเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยด้านหลังโรงพยาบาลค่ะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ห้องประชุมรำไพพรรณีชั้น เจ็ด อาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนายแพทย์สมชายเทพเจริญนิรันดร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีได้กล่าวต้อนรับนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพันตำรวจเอกสุเทพบุญค้ำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีและนายวิสุทธิ์ประกอบความดีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีในการเสวนาป้องกันและแก้ไขปัญหาการจราจรหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายสิบปีจนกระทบต่อปัญหาการจราจรภายในอำเภอเมืองจันทบุรีโดยเฉพาะบริเวณถนนเลียบเนินที่มีปัญหาการจราจรติดขัดอย่างหนักในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นจึงจัดการระดมความคิดทั้งส่วนราชการแพทย์พยาบาลบุคลากรโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีซึ่งในเบื้องต้นตามนโยบายของนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้จัดระเบียบหน้าโรงพยาบาลโดยการทำสัญลักษณ์ขาวแดงห้ามจอดยานพาหนะตลอดแนวเพื่อให้จราจรหน้าโรงพยาบาลเป็นไปอย่างคล่องตัวและสามารถขนส่งผู้ป่วยจากจังหวัดใกล้เคียงเข้าสู่โรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วในฐานะโรงพยาบาลศูนย์ของภาคตะวันออก ด้านนายแพทย์สมชายเทพเจริญนิรันดร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีได้เปิดเผยว่าทางโรงพยาบาลได้ปรับภูมิทัศน์ใหม่ด้านหลังโรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นที่จอดรถแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรภายในเพราะยานพาหนะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จอดหน้าโรงพยาบาลเป็นของบุคลากรโรงพยาบาลพระปกเกล้าจึงจัดเตรียมสถานที่จอดรถด้านหลังโรงพยาบาลไว้อีกกว่าร้อยคันพร้อมจัดรถขนส่งสาธารณะบริการทุกสิบนาทีและรณรงค์ให้บุคลากรใช้รถจักรยานส่วนบุคคล แทนการขับรถยนต์มาจอดหน้าโรงพยาบาลแก้ไขปัญหาจราจรในเบื้องต้นค่ะ
นโยบายอันนี้ก็คือเราจะปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับภายในควบคู่ไปด้วย เพราะฉะนั้นการปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งนี้ก็คือการปรับที่จอดรถภายในโรงพยาบาล ใหม่เกือบหมด อันนั้นอันที่จะตอบสนองกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมหมายเนี่ยก็คือขณะนี้ที่จอดรถด้านหน้าเราหายไปร้อยคัน เห็นเห็นเลยว่าหายไปร้อยคัน ร้อยคันเนี่ยครึ่งหนึ่งอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าประมาณห้าสิบคันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล พระปกเกล้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมได้ตัดเตรียมที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือบริเวณบ้านพัก แพทย์โดยเฉพาะตั้งแต่บ้านพักผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ยเกลี่ยพื้นที่ นะครับและเป็นบริเวณที่ร่มด้วยมีต้นไม้เนี่ยขณะนี้จัดได้เบื้องต้นเลยทันทีเลยห้าสิบคัน เพราะนั้นขณะนี้ได้ตอบสนองเบื้องต้นละ
เรียนท่านรองผู้ว่าขออนุญาต
เพราะนั้นอันอื่นล่ะ
ถามคำถามในฐานะผู้ใช้บริการ
มันเป็นปัญหาที่นาน
โรงพยาบาลปกเกล้านะครับซึ่งเป็นประชาชนทั่วไป
เพราะว่าอะไร ที่พักของคณะแพทย์เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเนี่ยอยู่ไกล
ใน ในการขยายในการขยายพื้นที่ที่จอดรถเนี่ย
ภายใน เพราะนั้น
ท่านผอบอกว่าในอนาคตจะได้ถึงสี่ร้อยคัน
จริงๆเนี่ยเขามีที่จอดรถอยู่แล้ว
นะแต่ผม
แต่
อยากจะ
การเดินทางจากบ้านพักภายในระยะทางประมาณ ครึ่งกิโล เขาใช้รถ ขับออกมา เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยถ้าเราไม่ได้แก้ไขปัญหานี้ก็จะเป็นลูกโซ่ให้กับ ผู้รับบริการไม่มีที่จอดรถ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดคุยแล้วว่าเราจะมีรถรับส่ง ภายใน เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีรถ รถตู้รถกระบะของเรานะครับจะรับส่งทุกสิบนาที นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องขับรถมา
สวัสดีค่ะ ชื่อจันทาทิพย์ผลนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีจักรยานขี่จักรยานมา เราเพิ่มที่จอดจักรยาน
เคยเคยทดลองไฟกระพริบหน้าโรงพยาบาลค่ะว่ามันใช้ได้หรือเปล่าติดมาหลายปีแล้ว
มีมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์มา นะครับอันนี้ ระดับปฏิบัติขนาดนี้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนจักรยานเรียบร้อยละ
ตรงข้ามตู้เอ ที เอ็มเนี่ยค่ะ พอดีว่ากดให้คนแก่ค่ะเพราะว่าเป็นคนป่วยเนาะแล้วก็จะกลับบ้านจะข้ามถนนไป
เพราะนั้นขณะนี้ก็รอ ทีมแพทย์พยาบาล นะครับก็เปลี่ยนบริบทตัวเองหน่อย
ฝั่งนู้นหนูก็กดให้คุณป้าเดี๋ยวหนูลองดูซิมันใช้ได้ไหม
จากขับรถจากหอพัก มาทำงาน ก็เปลี่ยนเป็นจักรยาน
หนูก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
หรือนั่งรถที่เราจัดให้
พอกดปรากฏ